สวัสดีค่ะ ครัวตาดวงกับยายแดงวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำขนมหวานบ้างนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาแจกสูตรกล้วยบวชชีค่ะ พร้อมเคล็ดลับต้มยังไงไม่ให้กล้วยเละนะคะ
น้ำตาลปี๊บประมาณ100 กรัม
อันนี้เป็นหางกะทินะคะ เราเอาน้ำตาลปี๊บลงไปก่อน
ใช่ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะเพิ่มความหอมแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายประมาณ100 กรัมเหมือนกัน
ใบเตยประมาณ 3-4 ใบนะคะ
3-4 ใบ
แล้วก็
น้ำตาลทรายประมาณ100 กรัม แล้วเราก็ชิมมาเองว่าเราชอบหวานมากหวานน้อย เราต้องใส่น้ำตาลสองอย่างกล้วยบวชชีถ้าใส่อย่างเดียวไม่ได้ ไม่มากกว่านะคะ เอานะ ไม่งอมเกินแล้วก็ไม่ห่ามเกินแต่เราไม่ต้องต้มนะกล้วยอันนี้ของเราไม่ต้องต้ม ให้น้ำกะทิเดือด
อันนี้คือหางกะทินะคะต้มใส่กับใบเตยประมาณ
ใช่ น้ำ
4 ใบ แล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณ 100 กรัม น้ำตาลทรายขาว 100 กรัมนะคะ แล้วก็เปิดไฟกลาง
ให้เดือด
เคี่ยวไป เรื่อยๆ
ให้เดือดก่อน แล้วเราค่อยใส่กล้วย
อันนี้กะทิเราคั้นเองนะคะ ใช้ มะพร้าวประมาณครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งช้อนชา
ต่อไปเป็นดอกเกลือครึ่งช้อนชานะคะ เติมลงไปปรับรสนิดนึง พอกะทิเราเริ่มเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้วย กล้วยเราใช้กล้วยน้ำว้าใช่ไหมมะ
ใช่ใช้กล้วยน้ำว้าที่ไม่ห่ามแล้วก็ไม่สุกเกินไปไม่ห่ามเกินไป ค่อนข้างสุกนิดนึง เราก็จะได้กล้วยบวชชีที่รสชาติอร่อย
นี่นะคะ
นี่หางกะทิกับน้ำตาลนะแล้วก็เกลือ
พอ
อันนี้เราก็เริ่มใส่กล้วยแล้วนะ
อันนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่กล้วย
กะทิจะเริ่มเดือดเราก็ใส่กล้วย
ระหว่างที่เราใส่กล้วยนะคะ เราเบาไฟเป็นไฟอ่อนเลยค่ะ แล้วก็ทยอยใส่กล้วย ตัดกล้วยใส่ กล้วยนี้เราเก็บมาจากสวนเองนะคะ อันนี้เป็นหางกะทินะคะที่ต้ม เราใส่น้ำตาลก่อนแล้วก็ใส่กล้วย
เราใช่
กล้วยที่เราใช้เป็นกล้วยอะไรนะมะ
กล้วยพันธุ์มาริอ่อง
กล้วยพันธุ์มะลิอ่องจากสวนนั่นแหละ
ที่มัน จากสวนที่มันเป็นกล้วยไส้เหลืองที่จะได้รสชาติอร่อยของกล้วย ก็เติมกะทิหัวที่เป็นหัวกะทิลงไป เราจะได้ความเข้มข้นของกะทิ หัวกะทิและรสชาติของกะทิ แล้วเดี๋ยวพอกะทิเดือดปุดๆเราก็ใช้ได้ละ
เมื่อเพื่อนๆใส่หัวกะทิแล้วให้ต้มต่อสักพักค่ะ แต่ว่าไม่ให้น้ำกะทิของเราเดือดนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนำใบเตยออกนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูกล้วยบวชชีต้มยังไงไม่ให้กล้วยเละค่ะ
โอเค
ฝากเพื่อนๆกด subscribe และกดติดตามให้กับช่อง Little Hobbies ฟาร์มสุขเล็กๆด้วยนะคะ
แม่หก